องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีได้มอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม ตำบลยางหักเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 7 ตุลาคม 2553 ที่ผ่านมานายวันชัยธีรสัตยกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยนายพงศักดิ์กิจประเสริฐรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนายโอภาสตันเจริญรักษ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีนายสุพรชัยจิตตุรงค์อาภรณ์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีได้นำถุงยังชีพสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลยางหักอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีจำนวน 100 ชุดหลังจากมีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันส่งผลให้มีน้ำท่วมทุกพื้นที่ในตำบลยางหักพื้นที่ทำการเกษตรได้รับความเสียหายอีกทั้งการทำการประมงเลี้ยงปลาน้ำจืดและการทำปศุสัตว์ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีจึงได้นำถุงยังชีพสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้กับประชาชนในพื้นที่ต่อไป และเมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 7 ตุลาคม 2553 ตำบลอ่างทอง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นายวันชัยธีรสัตยกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเป็นประธานพิธีมอบถุงยังชีพช่วยเหลือราษฎรผู้ประสบอุทกภัยพร้อมด้วยนายพงศักดิ์กิจประเสริฐรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีร่วมมอบถุงยังชีพในครั้งนี้ด้วย ซึ่งพื้นที่ตำบลอ่างทองมีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันที่ผ่านมาส่งผลให้มีน้ำท่วมทุกพื้นที่พื้นที่ทำการเกษตรได้รับความเสียหายเช่นข้าวพืชผักการทำการประมงเลี้ยงปลาและการทำปศุสัตว์ได้รับความเสียหายสภาพการคมนาคมถนนหลายสายถูกน้ำตัดขาดไม่สามารถใช้สัญจรไปมาได้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีจึงได้นำถุงยังชีพสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้กับประชาชนในพื้นที่ นอกจากนี้ในวันที่ 8 ตุลาคม 2553 องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีจะนำถุงยังชีพไปมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมที่อำเภอสวนผึ้งจำนวน 300 ชุด อำเภอบ้านคา 250 ชุด และตำบลปากท่อ ตำบลวังมะนาว ตำบลป่าไก่ ตำบลบ่อกระดาน ตำบลดอนทราย และวัดยางงาม อำเภอปากท่อ จำนวน 335 ชุด
มอบให้นะครับเป็นประชาชนนะครับ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีครับโดยท่านนายกวันชัยธีรสัตยกุลครับ
และเมื่อวันที่ 6 และ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา นายวันชัยธีรสัตยกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยคณะได้นำถุงยังชีพสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ตำบลทุ่งหลวงจำนวน 200 ชุด ตำบลยางหักอำเภอปากท่อจำนวน 100 ชุด และที่ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีจำนวน 315 ชุด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้กับประชาชนในพื้นที่โดยรวมการช่วยเหลือครั้งนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีได้มอบถุงยางชีพให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมทั้งหมด 1,515 ชุด นอกจากนี้หลังจากน้ำลดแล้วทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีจะเข้าไปดำเนินการซ่อมแซมถนนและสะพานที่เสียหายในพื้นที่ทั้ง 10 อำเภอต่อไป